โทนไหนใช้ลิปออยสีอะไรสวย
มาดูกัน
เริ่มที่สีแรก 01 Nebula Bliss สีชมพูตุ่นไม่ว่าจะผิวโทนไหนทาแล้วก็ดูเรียบร้อย
สวยมากตุ่น เรียบหรู
ดูสวยละมุน 02 Venus Kiss สีชมพูนมอ่อนไม่ว่าจะเป็นสาวแบ๊วน่ารักหวานซ่อนเปรี้ยว
ศูนย์ ไม่ หรือ ก็รอด
03 Stella
สีชมพู
สดใสทาแล้วไม่จืดไม่ซีดโทนผิว
ทา ทุก
04 Cosmo Love สีชมพูอมม่วงตุ่นๆผิวโทนไหนให้ลุคสาว
จะ ก็
cool 05 Coco Luna สีโทนนูดอมจะผิว
ศูนย์ สี่ ส้ม
warm tone หรือ cool tone ได้ลุคที่ดูเรียบร้อยมีเสน่ห์ 06 Red มาบอกเลยว่าเปรี้ยวเฉี่ยวเป๊ะทุกโทนผิว
ก็ได้ แบบ ศูนย์ บอก 07
Aurora Grace glitter ชมพูอ่อนใส ไม่ว่าจะผิวโทนไหนก็ทาแล้วสวย
08
Jupiter Gloss Glitter สีชมพูส้มทาแล้วขับผิวทุกโทนเลย 09 Supernova Bloom สีชมพูอมแดงเหมาะกับทุกโทนผิว glitter ละเอียดวิบวับด้วยนะ
ทา ศูนย์ สี่ ที่เหมาะสวย มี
และสุดท้าย 00 Milky Way ใสเปลี่ยนสีตามค่า
กลอส ตาม
pH สีนี้ก็มี glitter ด้วยทุกสีซอคัดมาให้อย่างดีแล้วจะ
ทุก ไม่ว่า
warm tone หรือ neutral tone ใช้รอดทุกสี 199 เท่านั้น
cool tone ก็ใช้ หนึ่ง
เลือกสีที่ใช่และรอลุ้น charm รูปหัวใจวันที่
ใน
31 นี้ที่ช่องซอการ์ดแต่สูตรหนึ่งก็ยังมีขายนะทุกคน
ที่ แต่